ชาวบ้านนะครับคมนาคมก็ต้องใช้รุ่นนี้ครับ หมู่ 2บางคลานครับ ไปช้าๆ ครับตอนนี้นายกก็กำลังจะทดสอบการใช้เส้นทางคมนาคมด้วยรถทางด่วนนะครับรถพิเศษ นะต้องนั่งกันไปอย่างนี้ครับ ตรงนี้หมู่อะไรนะพี่ตรงนี้หมู่อะไรเนี่ย
หมู่ 5ครับ
หมู่ 5บ้านอะไร
โพทะเลครับ
หมู่ 5บ้านโพทะเล น้ำจากแม่น้ำยม ล้นตลิ่ง
ถ่ายอย่างนี้
คือบริเวณหมู่ 8 ตำบลโพทะเลอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ ชาวบ้านแถวนี้ประมาณ 20 หลังคาเรือนอยู่ริมแม่น้ำยม
ถ้าเกิดว่าน้ำมาไอ้ฝนตกแล้วมันจะท่วมเพราะว่า
มาเลยครับมารับเลยครับมารับเลยครับ
พักหนูมันก็จะไหล
อันนี้ก็ได้รับ
มันก็เต็ม
หยองมาดิหยองมาร่วมกันมา
เก็บไว้ เลยรับยา
ขออนุญาตครับ ที่นี่คือ ตำบลโพทะเลนะครับ นายกอบตและนายกอบจนะครับ มอบข้าวของให้กับชาวบ้าน หมู่ 8 โพทะเลนะครับ บ้านอยู่ริมแม่น้ำยมน้ำท่วม
ขมิ้นนี่ผมติดอยู่เรื่องเดียวนะ เรื่องสะพานนั่นแหละเพราะผมเคยรับปากไว้แล้วเนี่ย
นี่คือคลองท่าขมิ้นนะครับ รับน้ำมาจากแม่น้ำยมอีกทีหนึ่ง น้ำล้นเอ่อตลิ่งแล้วนะครับ คลองท่าขมิ้น ตำบลท่าเสา อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ น้ำล้นเสมอคลองเลยนะครับ บางแห่งก็ล้นตลิ่งแล้ว